สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลางปีแล้วค่ะ เป้าหมายความสำเร็จของเพื่อนๆเข้าเป้ากันบ้างแล้วหรือยังคะ วันนี้นะคะจุ๊บจะมาชวนเพื่อนๆค่ะ ทบทวนเป้าหมายนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับความสำเร็จที่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนมาฝากกันค่ะ
Well-Rounded Life by Coach Jub.
เข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะคะ เคล็ดลับที่จุ๊บจะชวนเพื่อนๆไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยหลักธรรมของพระพุทธองค์ที่ชื่อหลักอิทธิบาท 4 ค่ะ แนวทางการปฏิบัติที่พระพุทธองค์ได้ทรงให้ไว้อย่างแยบยลในอิทธิบาท 4 มีอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ 1 ก็คือฉันทะ 2 วิริยะ 3 จิตตะ และ 4 วิมังสาค่ะ ซึ่งก็จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้เลยนะคะ ข้อ 1 คือฉันทะนะคะ ก็คือการมีใจรัก การมีใจรักในที่นี้จะต้องเกิดขึ้นมาจากความศรัทธาและความเชื่อมั่นค่ะ เกิดขึ้นมาจากใจจริงของเราเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้เราทำอะไรสักอย่าง หรือเพื่อหวังอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ ถ้ารักนั้นน่ะไม่ได้มาจากความจริงใจ คือเราทำไปสักพักก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมานใจ แต่ถ้าเป็นความรักที่มาจากความจริงใจนะคะ ก็จะเป็นการทำไปด้วยความสุขและพลังของการสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้นตามมาค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ลองมาตรวจสอบตัวเราเองดูค่ะว่าเป้าหมายที่เราวางไว้นั้นนะคะ เกิดขึ้นจากความรักความศรัทธาและความเชื่อมั่นที่เรามีต่อเป้าหมาย มีต่อสิ่งที่เราจะทำหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเป็นเป้าหมายเป็นสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเอง และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้วเราก็ลุยไปได้เลยนะคะ หลักอิทธิบาท 4 ในข้อ 2 ที่จะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จนะคะ นั่นก็คือเรื่องของวิริยะค่ะ ก็คือการทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยความเต็มใจและมีความสุขนะคะ และเราจะต้องไม่ประมาทค่ะ เพราะว่าการทุ่มเทแรงกายแรงใจนั้นนะคะ จะต้องมาคู่กับความอดทนและอดกลั้นค่ะสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะ ท่านก็ได้สอนเสมอนะคะว่าการกระทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จนั้น ย่อมจะต้องผ่านความอดทนต่อความตรากตรำทำแล้วทำอีกค่ะ อดทนต่อความลำบาก เพราะในการทำงานนั้นเราไม่ได้ทำงานอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ อดทนต่อความเจ็บใจ อดทนต่อความเจ็บใจของคำคนของผู้อื่นและคนรอบข้างคนรอบตัวเรานะคะ ถ้าหากว่าความรักความศรัทธา ความเชื่อมั่นของเรามีไม่มากพอ เราก็อาจจะท้อและไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งที่จะทำให้เรา มีวิริยะ มีความอุตสาหะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะดำเนินการให้ไปสู่เป้าหมายของเรานะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆในข้อนี้ค่ะ นั่นก็คือเราจะต้องไม่ขี้เกียจนะคะ แล้วก็จะต้องไม่กลัวต่อความผิดพลาดค่ะ ไม่ย่อท้อต่อการทำงานหนักไม่ย่อท้อต่อการทำงานมากนะคะ ถ้าหากว่าเราทำงานมากเนี่ย โอกาสที่เราจะเก่งขึ้นก็มีมากขึ้นแน่นอน แต่ที่สำคัญค่ะ อย่าบอกว่าไม่มีเวลานะคะ เพราะว่ามีเวลาอยู่เท่าเดิมค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จใน step ต่อไปของอิทธิบาท 4 นะคะ นั่นก็คือเรื่องของจิตตะค่ะ ก็คือการเอาใจใส่จดจ่อและรับผิดชอบนะคะ ถ้าหากว่าเรามีความรัก มีความทุ่มเท มีความมุ่งมั่นที่มากพอแล้ว แต่สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการเอาใจใส่และความรับผิดชอบต่อเรื่องที่เราโฟกัสนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือการศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่จะส่งเสริมให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นนะคะ และเมื่อเรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้ว ความรอบคอบก็จะตามมาค่ะ นอกจากความรอบคอบจะคู่กับความรู้แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญของความรอบคอบค่ะ ก็คือจะเป็นเครื่องที่จะเตือนสติเราให้ใช้จิตพิจารณาตรึกตรองนะคะ เนื้อแท้ของสิ่งต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคะหลักธรรมของอิทธิบาท 4 ในข้อนี้นะคะ มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าข้ออื่นๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของวิมังสานะคะ คือการทบทวนไตร่ตรองตรวจสอบว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนั้นตรงกับเป้าหมายที่เราวางไว้หรือเปล่านะคะ ทบทวนตัวเองค่ะ ทบทวนกระบวนการนะคะ แล้วก็ทบทวนสิ่งที่เราได้ทำมาค่ะว่ามีผลดีผลเสียต่อตัวเราเอง หรือต่อคนรอบข้างหรือไม่นะคะ ถ้าหากเราพิจารณาดูแล้วมีผลดีต่อตัวเราเอง และมีผลดีต่อสังคมรอบข้าง ลุยต่อไปได้เลยนะคะแต่ถ้าหากว่าเราทำไปแล้วเกิดผลเสียนะคะ ก็สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นมาได้ค่ะ และเพื่อพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นตรงกับเป้าหมายที่เราวางไว้หรือไม่นะคะ ตรงประเด็นหรือไม่ หรือว่าคิดอย่างไปทำอีกอย่าง หรือคิดแล้วแต่ว่าไม่ทำก็มีเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังได้วิเคราะห์ตัวเราเองได้ค่ะว่าความสำเร็จที่เราได้ทำไปนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร หรือหากมีข้อบกพร่อง มีความล้มเหลวเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็พิจารณาไต่ตรองทบทวนได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ แล้วก็หาหนทางไปสู่ความสำเร็จนะคะ นี่คือหลักของอิทธิบาท 4 ที่พระพุทธองค์ได้ทรงให้ไว้นะคะ จุ๊บก็ขอสรุปหลักธรรมของอิทธิบาท 4 นะคะ ที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมายที่เราได้วางไว้ได้มากขึ้นนะคะ ข้อแรกเลยค่ะก็คือเรื่องของฉันทะนะคะเราจะต้องมีความรักค่ะและความรักนั้นจะต้องเกิดขึ้นมาจากความศรัทธาและความเชื่อมั่นนะคะถ้าเรามีความศรัทธามีความเชื่อมั่นต่อสิ่งใดเราก็จะเข้าถึงสิ่งนั้นค่ะข้อที่2นะคะนั่นก็คือเรื่องของความวิริยะค่ะ เราจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายทั้งกายและทั้งใจนะคะเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จให้มากขึ้นค่ะแต่สิ่งสำคัญก็อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะและข้อที่3ค่ะนั่นก็คือเรื่องของจิตตะนะคะเอาใจใส่จดจ่อและมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะและข้อที่4ขาดไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือเรื่องของวิมังสานะคะการพิจารณาไตร่ตรองทบทวนค่ะว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนั้นเข้าเป้าตรงประเด็นกับความสำเร็จที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วหรือไม่นะคะและนี่ก็คือหลักอิทธิบาท 4 ที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายได้อย่างง่ายๆนะคะขอเพียงแค่เรามีความตั้งใจเท่านั้นเองนะคะความตั้งใจนี่แหละค่ะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะใช้หลักอิทธิบาท 4 เพื่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่เราโฟกัสไว้ในปีนี้นะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะและเป็นกำลังใจให้กับตัวจุ๊บเองด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามกันนะคะและพบกับสาระเพื่อชีวิตที่ดีรอบด้านได้ใหม่นะคะใน Channel ชีวิตดี 360 องศา by Coach Jub นะคะสวัสดีค่ะ